สวัสดีค่ะ วันนี้ชีวิน แฟมิลี่จะพาเพื่อนๆมาที่จันทบุรี พามาเล่นทะเลจันทร์ พามากินร้านเด็ดอาหารพื้นเมืองของคนจันทร์ แล้วที่ไปจันทร์ขาดไม่ได้ก็คือ Oasis World ที่นี่เขามีโชว์โลมาแล้วเราก็สามารถซื้อตั๋วลงไปเล่นกับน้องโลมาได้ด้วยนะคะ บอกไว้ก่อนว่าน้องๆน่ารักมาก นอกจากนี้ก็ยังมีกิจกรรมให้อาหารสัตว์ต่างๆนะคะ ทั้งหมดนี้ตามไปดูในชีวิน แฟมิลี่ตอนเที่ยวจันทบุรี
ชีวิน Family
เย้ สวัสดีครับก่อนชีวิน Family ค่ะ ชีวิน Family วันนี้นะคะ พาเพื่อนๆมาอยู่ที่แซนดูค่ะ หาดเจ้าหลาว เดี๋ยวเรามาดูห้องพักกันดีกว่านะคะว่าห้องพักที่นี่เขามีอะไรบ้าง มีอะไรบ้างครับ วันนี้นะคะเราจองเป็นห้องพัก Superior ค่ะ โดยเลือกเป็นห้อง Connecting Room นะคะ
มียาย่า
แล้วก็วันนี้ค่ะมียาย่ากับยาละมาด้วยอยู่อีกห้องนึงชัวร์ห้องน้ำตัวของ shower นะคะ ก็จะกว้างขวางค่ะ แล้วก็ที่สำคัญอะใครอยากจะอาบน้ำใต้แสงจันทร์นะคะ ก็สามารถเปิดไปได้เลย <laughs> จีวินดูสิวิวทะเลด้วย ตัวส่วนของห้องน้ำนะคะ ก็จะสามารถเปิดแล้วก็มาทะลุตรงระเบียงได้นะคะ จะเห็นวิวทะเลบางส่วนนะคะ แต่ก็ถือว่าโอเค
โอเคแสงกำลังสวยเลยเข้ามาถ่ายร้อน
ของห้องพักนะคะ ก็ยังมีเป็นตัวแขวนเสื้อผ้าไว้ให้นะคะ ถือว่าค่อนข้างจะมีครบทุกอย่างนะคะ มีทั้งรองเท้าเดินชายหาดแล้วก็รองเท้ากันเปื้อนที่เดินในห้องนะคะ ห้องนอนนะคะ ก็จะมีอ่างล้างหน้าหน้าห้องน้ำแบบนี้เลยค่ะ พื้นที่นะคะก็ถือว่าค่อนข้างกว้างขวางเลยค่ะ มีพื้นที่ใช้สอยกว้างมาก แล้วก็บนหัวเตียงก็จะตกแต่งด้วยภาพศิลปะบ้านสวยๆค่ะ
ไปอ่านหนังสือว่า
แล้ววันนี้นะคะ น้องชีวินไม่ได้มาแค่คนเดียว วันนี้พายาย่ากับยาละมาด้วยนะคะ เราไปดูห้องข้างๆเป็น connecting room กันค่ะใช่ บ๊ายบายหน่อยค่ะทุกคนบ๊ายบายหน่อยค่ะ
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของที่นี่เลยค่ะ คือการนั่งรถไฟของแซนดูน ซึ่งเจ้ารถไฟจิ๋วนะคะ ก็จะพาเราไปที่จุดหมายปลายทางคือชายหาดค่ะ ซึ่งระหว่างทางนะคะ ก็จะพาเราลัดเลาะตัวรอบโรงแรมไปเรื่อยๆค่ะ ก็สร้างความเพลิดเพลินให้กับเด็กๆได้ไม่น้อยค่ะ โดยตั๋วรถไฟนี้นะคะ เราจะได้รับมาตอนเราเช็คอินเข้าค่ะ เราสามารถนั่งทั้งไปและกลับได้เลยนะคะสำหรับคนที่ไม่ชอบการเดิน แต่ระยะทางการนั่งนะคะ ก็ไม่ได้ไกลเท่าไหร่ค่ะเนี่ยค่ะ ระหว่างทางก็จะมีน้ำตกน้ำพุอะไรลอดอุโมงค์กันไป เราขอเก็บรูปนิ่งกันสักหน่อยค่ะ แล้วเราก็มาถึงชายหาดหน้าโรงแรมแล้วค่ะ แสงกำลังสวยได้ที่เลยค่ะ อ๋อสระว่ายน้ำของโรงแรมนะคะ จะอยู่ติดหาดเลย เนี่ยค่ะ ตรงนี้ ที่เราเห็น
เป็นไงครับบรรยากาศที่นี่ครับ
ดีมาก หาดก็สามารถลงเล่นได้ด้วยนะคะ
เมื่อกี้เจ้าหน้าที่แนะนำว่าให้นั่งรถไฟตอนกลับเป็นประดับไฟจะสวย
อ๋อ
ที่นี่ทรายค่อนข้างละเอียดนะ เห็นภาพสวยมาก แบบการแบบ art art การกินปลาหมึกแบบ art art เอ ปลาหมึกครับโอ้ปลาหมึก
ปลาหมึกครับปลาหมึกโนจับ
เรียกอะไรนะภาษาอังกฤษเรียกอะไร
สควิด
ควีด
นี่ค่ะ ร้านปลาหมึกย่างหน้าหาดนะคะ มันไม่แน่ใจว่าพี่เขามาขายทุกวันหรือเปล่านะคะ แต่ก็ถือว่ามาถึงทะเลแล้วเนี่ยมันต้องกินปลาหมึกย่างหน้าหาดกันสักหน่อยนะคะ ถึงจะได้ฟิล นี่ค่ะ หลังจากย่างเสร็จนะคะ พี่เขาก็เอามาบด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 จนตัวลีบแบนแบบนี้ค่ะ แหมกินกับน้ำจิ้มถั่วหวานๆนี่มันแซ่บจริงๆเลยค่ะ และตอนนี้ก็เป็นเวลาที่น้องชีวินรอคอยแล้วค่ะ ไปค่ะ ไปเล่นทะเลกันเลย และนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศตอนเย็นนะคะ ที่เราลงไปเล่นน้ำกันค่ะ เราว้าไปวันถัดไปเลยดีกว่าค่ะ วันนี้นะคะเราจะพามากินร้านครัวบัวขาวค่ะ เป็นอาหารพื้นเมืองของคนเมืองจันทร์นะคะ เราไปดูกันนะคะว่าที่นี่เนี่ยเขามีอะไรเด็ดๆกันบ้าง ค่ะ บรรยากาศในร้านนะคะเข้ามาค่ะแล้วก็จะเห็นภาพอาหารแล้วก็เราบรรดาคนดังต่างๆนะคะที่เคยแวะเวียนมาทานที่ร้านนี้ค่ะ อันนี้ขอแวะมาดูบรรยากาศหลังร้านกันสักนิดหน่อยค่ะ เขาก็กำลังเตรียมอาหารกันชุลมุนเลยนะคะอ๋อแต่ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะคะ ถ้ามาตอนช่วงร้านเขาพีคๆเนี่ยอาจจะต้องรอนานนิดนึงนะคะ แต่ตอนที่เปิ้ลไปนั่งรอเนี่ยก็ลมเย็นสบายตลอดเลยนะคะ ถือว่าเป็นการนั่งรออาหารที่ไม่ร้อนนะคะ และนี่ค่ะไข่เจียวของเราวันนี้ฟังเสียงไข่โดนน้ำมันกันค่ะ ใช่ค่ะ ไข่เจียวเจียวเนี่ยมันจะต้องลอยน้ำมันแบบนี้ค่ะ แล้วก็ฟูแบบนี้ด้วย ซึ่งจริงๆ เวลาเราทอดกินที่บ้านนะคะ เราก็จะใส่น้ำมันไม่ค่อยเยอะขนาดนี้หนึ่งก็คือเปลืองน้ำมันสองก็คือกลัวอ้วน แต่ข้อ2นี่ก็ดอกจันไว้หน่อยว่าไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูเมนูที่เราสั่งกันวันนี้เลยนะคะ ก็มีกระพงผัดขึ้นช่ายนะคะ แล้วก็ไข่เจียวหอยพอก แล้วก็ อันนี้ ผัดยำอะไร ยำน้ำพริกกุ้ง ยำพริกอ่อนกุ้งย่างค่ะ ก็จะมีกุ้งแล้วก็คล้ายๆพริกหยวกแบบนี้นะคะ แล้วก็ ปลาหมึก ต้มน้ำต้มอ้อย แล้วก็ แกงเป็ด กะลามะพร้าวเป็นเมนูแนะนำของเขาเลย แล้วก็ผัดผักกูดน้ำมันหอยค่ะ เป็นไงคะแต่ละเมนูเพื่อนๆเคยกินกันบ้างหรือยังคะแต่บอกไว้ก่อนว่า ถ้ามาจันเนี่ยต้องแวะมากินอาหารพื้นบ้านของเขาจริงๆค่ะ บอกเลยว่าติดใจแน่นอน
เรียบร้อยค่ะ กับอาหารมื้อนี้เกลี้ยงตับทุกจานค่ะ เป็นยังไงบ้างคะคุณยาย่า
สะอาดร้านดูน่านั่ง ลมพัดเย็นสบายค่ะ แล้วก็อาหารก็ เป็นอาหารพื้นบ้านที่ดีร้านหนึ่งนะคะ
นั่นแหละค่ะการันตีความอร่อยอีกเสียงด้วยคุณป้าทัศนีค่ะ อ๋อและหน้าร้านครัวบัวขาวนะคะ ก็จะมีร้านขายน้ำนะคะ ของคุณป้าท่านนี้นะคะ
บ๊ายบายก่อนครับชีวินบ๊ายบายคุณยายก่อน
ขายน้ำมะปี๊โซดาใช้น้ำมะปี๊สดๆนะคะ
บ๊ายบายครับ
อร่อยชื่นใจแก้วละ 20 บาทเท่านั้นค่ะ อย่าลืมไปอุดหนุนกันได้นะคะ หลังจากทานอาหารเสร็จนะคะ เราก็เดินทางไปที่ Oasis World โดยที่นี่นะคะ ถูกก่อตั้งขึ้นโดยคุณวิชัยวัฒนาวงศ์ในปี 2553 ซึ่งมีจุดเริ่มต้นจากความรักความเอ็นดูเจ้าโลมาที่มาติดอวน แล้วก็นำมาเลี้ยงเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ โดยมีโลมา2สายพันธุ์นะคะ ที่นำมาเลี้ยงคือโลมาปากขวดแล้วก็โลมาหัวบาก นำมาเลี้ยงแล้วก็ศึกษาอยู่ 30 ปี แล้วเขาก็นำเจ้าโลมานะคะ มาฝึกโดยที่ไม่ใช้เครื่องกระตุ้นใดๆ แม้กระทั่งเสียงนกหวีดค่ะ โดยความพิเศษนะคะจะอยู่ที่ว่าเขาเนี่ยฝึกโลมาโดยใช้ภาษามือภาษากายและภาษาใจเท่านั้นค่ะ นับว่าที่นี่นะคะ คือสถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิตของใครหลายๆคนในวัยเด็กเลยค่ะ แต่พอโควิดเข้ามาเนี่ยที่นี่ก็ซบเซาลงค่ะ แต่ต่อให้นักท่องเที่ยวน้อยแค่ไหนนะคะ น้องโลมาก็จะโชว์อย่างเต็มความสามารถทุกๆรอบเลยค่ะ ไปค่ะ เราไปชมการแสดงน้องโลมากันเลยดีกว่า
จ้องมองที่ปากน้องโลมาค่ะ ใส่แว่นตาและร้องเพลงนี้ไปด้วยกันนะคะ ท่านใดที่ร้องได้ช่วยกันปรบมือตามจังหวะให้น้องลูกซ้อเลยค่ะ ท่านใดที่ถ่ายรูปกับน้องโลมาสีชมพูไว้ ท่านจะได้ถ่ายรูปกับน้องลูกซ้อคนสวยนะคะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็ใกล้เวลา ลงไปเล่นน้ำกับโลมาแล้ว
ซึ่งวันนี้นะคะชุดเปิ้ลกันมาในธีมครูฝึกค่ะ ไม่ได้ตั้งใจค่ะ ความบังเอิญล้วนๆค่ะ
ตอนนี้นะคะเรากำลังรอลงไปเล่นน้ำกับน้องโลมาด้านล่างนะคะ น้องชีน
ชิน ดูบรรยากาศรอบๆเนาะ
ตัวเล็กพอแล้ว
โอเค
เวลาที่เปิ้ลจองมานะคะ เป็นเวลา 3:45 ค่ะ ทีแรกเราก็คิดว่าแดดมันจะล่มลมตกมากกว่านี้ แต่เรื่องจริงเนี่ยแดดร้อนมาก แต่ก็สู้ค่ะ แล้วก็แต่ละรอบนะคะ เขาจะให้ลงไม่เกิน 5 คนค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะได้เล่นกับน้องโลมาอย่างใกล้ชิดสุดๆเลย นี่ค่ะ ถึงคิวเปิ้ลแล้ว เขาก็จะให้ว่ายน้ำไปรอที่จุดนั้นนะคะ จากนั้นนะคะก็ส่งสัญญาณมือเรียกน้องได้เลยค่ะ
ตีมือ ตีมือ
ต่อไปโลมาก็จะขึ้นมากอด
เสียงที่ได้ยินนะคะ ไม่ใช่เสียงครูฝึกแต่อย่างใดค่ะ เสียงป๊าป๊าเองค่ะ
มาแล้ว
ภาคดังกว่าครูฝึกไปอีก
ครับปล่อยตัวตามสบายนะครับ กำไว้แล้วก็โยกโยกมือหน่อย อย่างนั้นเลยโยกหน่อยๆได้ ปล่อยได้เลยครับ หนึ่งสองกอด จุ๊บจุ๊บอีกทีก็ได้มาแล้วมองกล้อง
มองกล้องครับ โอเค
ตัวเล็กหนูถอยหน่อยหนึ่งก่อนนะตบอีกทีครับ ชูมือ ชูสูงๆก็ขึ้นมาแล้วกอดเขาเอาไว้นะครับหนึ่งสองกอดไว้เอียงแก้มชิดเขาแล้วมองกล้องหนูถอยก่อน จุ๊บเขาได้นะครับ จุ๊บแช่ได้
เฮ้ย คือแบบเพื่อนๆ คือมันรู้สึกดีจริงๆอะค่ะ เชื่อแล้วที่เขาบอกว่าการได้เล่นกับน้องโลมาเนี่ย คือการบำบัดแล้วก็ช่วยเราให้รู้สึกผ่อนคลายได้จริงๆ แรกๆเนี่ยก็บอกตรงๆเลยว่ากลัวแอบโดนงับนิ้วเหมือนกันนะคะ แต่ก็พอได้สัมผัสกับน้องจริงๆแล้วอะดูสิคะ น้องอ่อนโยนมากแล้วก็ขี้เล่นมากค่ะ และที่นี่นะคะก็จะมีทั้งหมด2บ่อค่ะ น้องจะอยู่ตัวละบ่อนะคะ น้องที่เปิ้ลเล่นอยู่นะคะ ชื่อน้องต้นค่ะ ซึ่งเราเนี่ยก็จะได้เล่นกับน้องครบทั้ง2บ่อเลยนะคะ โดยจะมีพี่สตาฟนะคะ คอยสอนท่าสัญญาณมือให้เราอย่างใกล้ชิดค่ะ ซึ่งค่าใช้จ่ายนะคะที่จะลงมาเล่นกับน้องโลมานะคะ อยู่ที่ 1,490 ค่ะ แต่ราคานี้ยังไม่รวมกับค่าเข้านะคะ ซึ่งเขาก็จะมีเวลาให้เราเลือก 4 รอบนะคะ เราก็สามารถเลือกตามความสะดวกของเราได้เลยอ๋อและถ้าเกิดใครอยากจะมาเล่นน้ำกับน้องโลมาแบบนี้นะคะ ต้องจองล่วงหน้าใน inbox เท่านั้นค่ะ ทักเข้าไปในเพจเขาได้เลยค่ะ สำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่สงสัยว่า เอ๊ะตัวน้องเนี่ยจะเป็นยังไง จะลื่นไหม จะเหมือนปลาสวายหรือเปล่า จริงๆแล้วตัวน้องอะค่ะ นิ่มๆ นุ่มๆ แล้วก็อารมณ์เหมือนแบบเป็นคล้ายๆพวกยางพลาสติกอะค่ะ
แล้วก็ตัวน้องไม่มีเมือกลื่นๆเหมือนพวกปลาน้ำจืดเลยนะคะ สำหรับเพื่อนที่ไม่ชอบจับสัตว์อะค่ะเปิ้ลรับรองว่าเวลาจับน้องแล้วเนี่ยความรู้สึกจะไม่หยุ่ยแน่นอนค่ะอ๋อแล้วก็น้องสามารถรับน้ำหนักได้ 80-90 กิโลเลยนะคะ อ๋อเปิ้ลลืมบอกไปอีกเรื่องนึงค่ะหลังจากเล่นกับน้องโลมาเสร็จเนี่ยที่นี่เขามีบริการห้องอาบน้ำพร้อมสบู่ยาสระผมแล้วก็มีบริการล็อกเกอร์ให้เราด้วยค่ะนี่ค่ะว่ายกลับไปอีกแล้วเหมือนได้ออกกำลังกายไปในตัวเลย แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะคะเปิ้ลว่าเปิ้ลเหนื่อยแล้วเนี่ยน้องโลมาในบ่อน่าจะเหนื่อยมากกว่าเปิ้ลค่ะ เพราะว่ารอบนึงเนี่ยน้องต้อง entertain ถึง5คนพาว่ายน้ำไปว่ายน้ำกลับถึง5คนกันเลยอะ แต่ก็ไม่รู้นะสำหรับเปิ้ลน่ะเปิ้ลคิดว่าถึงน้องเขาจะเหนื่อยอะแต่น้องเขาก็น่าจะมีความสุขอะค่ะเพราะว่าเหมือนมีคนได้มาเล่นกับเขาอะ หรือเปล่าหรือว่าน้องจะ
กลับบ้านเถอะมนุษย์ ฉันเหนื่อยแล้ว
<laughs> ก็อาจจะเป็นไปได้นะคะแต่บอกได้เลยว่าการได้ลงมาเล่นกับน้องโลมาแบบเนี้ยเปิ้ลบอกได้เลยว่าคุ้มของคุ้มของคุ้มสุดๆค่ะเพราะเราจะได้อยู่แล้วก็เล่นกับน้องเป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยอะอันนี้อะงึกงึกงักงักอะงึกงึกงักงักงึกน่ารักมาก เล่นกันเสร็จแล้วก็ต้องให้รางวัลกันไปเป็นรอบๆรอน้องชีวินโตกว่านี้ก่อนนะเดี๋ยวมามี่จะพาลงมาเล่นแบบนี้แน่ๆอ่ะไปส่งสัญญาณเรียกแท็กซี่กันต่ออ๋อแล้วก็เพื่อความปลอดภัยของน้องนะคะก่อนที่เราจะลงไปเล่นบ่อเนี่ยเราต้องทำการตัดเล็บตะไบเล็บให้เรียบร้อยนะคะไม่งั้นน้องอาจจะเป็นแผลได้นะแล้วก็ตอนที่เปิ้ลคว้าจับน้องอะค่ะก็คือจะใช้ส่วนของเนื้อเราอะค่ะจะไม่ใช้เล็บไปจิกน้องเด็ดขาดเลยอะสงสารน้องกลัวน้องจะเป็นแผล อ๋อแล้วก็มีความน่ารักของน้องอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะเล่าให้ฟังนะคะก็คือ สำหรับบางท่านเนี่ยที่แบบว่าจับน้องไม่ทันเนี่ยน้องก็มีรอเราด้วยนะคะก็คือเหมือนแบบ เขาก็จะรอหรือไม่ก็จะเปลี่ยนท่าให้เราสามารถจับเขาทันนะคะจนเพิ่งดูเนี่ยมันก็แอบแบบอึ้งๆนะคะแบบเฮ้ยรู้ได้ขนาดนี้เลยเหรอ
เสียงหน่อย
และนี่ก็เป็นเสียงของน้องค่ะ ซึ่งเป็นคลื่นเสียงที่มีความถี่ ที่สามารถเข้าไปจูนหรือปรับสมดุลคลื่นสมองของมนุษย์นะคะซึ่งจะทำให้รู้สึกดีมีความสุขนับว่าเป็นเสียงบำบัดที่มีพลังเยียวยาสูงเลยทีเดียวค่ะ อ่ะ ขอถ่ายรูปน้องๆไว้เป็นที่ระลึกไว้สักหน่อยค่ะ เห็นไหมล่ะคะน่ารักมาก ชอบตาน้องมากเหมือนน้องกำลังยิ้มอยู่ตลอดเวลาเลยอะค่ะ
ไปก่อน bye bye ก่อนเร็ว bye bye ก่อน
บ๊ายบายต้นนะครับ
bye bye ก่อน จะย้ายบ่อแล้ว bye bye
บ๊ายบายต้นบ๊ายบาย <laughs> เหนื่อย
โอเคขอบคุณมากนะ
และนี่ก็เป็นภาพรวมความประทับใจทั้งหมดนะคะ ที่ได้ลงมาเล่นกับน้องโลมาวันนี้ค่ะ
ตอนนี้เราจะมาให้อาหารปลาหมอยักษ์กันนะคะ เราซื้อเป็นเซ็ตคอมโบค่ะ ก็จะได้ทั้งให้อาหารปลาหมอ ให้อาหารกวาง แล้วก็ ให้อาหารปลาคราฟ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้องตัวใหญ่ขนาดไหน ชีวินครับ ตื่นเต้นไหม โอ้ยตื่นเต้นไหม โอ้ โหชีวินเห็นไหมครับ ตัวใหญ่มากเลย โอ้
ในบ่อนี้นะคะ นอกจากจะมีปลาหมอยักษ์แล้วเนี่ย ก็ยังจะมีพี่กระพงอยู่ด้วยนะคะ ไซส์ใหญ่สุดของบ่อนี้นะคะ จะอยู่ที่ประมาณ 45 โลค่ะ และถ้าเกิดว่าเขาเห็นว่ามันเนี่ยดูป่วยๆนะคะ เขาก็จะตักน้องขึ้นมานะคะ แล้วก็เอาไปขายร้านอาหารก่อนค่ะ ซึ่งพี่สตาฟแถวๆนั้นก็บอกว่าเห็นน้องตัวใหญ่แบบนี้เนี่ย แต่น้องไม่ทำร้ายคนนะคะ ถ้าเกิดคนตกลงไปตุ้มเดียวเนี่ยน้องก็ว่ายหนีหายไปแล้ว อันนี้จะจริงไม่จริงหรือเปล่าเปิ้ลไม่รู้นะคะ แต่เปิ้ลไม่ขอพิสูจน์อีกนะคะ
เค ต่อไปให้อาหารปลาคราฟนะครับ ชีวินให้ครับ เดี๋ยวมาอาชีวิน <laughs> ชอบไหมครับ ชอบไหมครับอาชีวินถือสิครับ จุ๊บจุ๊บจุ๊บนี่ยายาก็ให้เหมือนกัน เห็นไหมเห็นไหมเขามาดูดเนี่ยชีวินถือไหมครับ มาแล้ว เมื่อกี้ถืออยู่ พอดูดดูดก็เหมือนกลัว
ชีวินชีวินดูปลาพี่ชีวินจ้าดูปลาสิครับ ว้าย จะหมดกันเนี่ย เรามา
เต็มเลยครับ ชีวินถือไหม ว้า <laughs> ยาย่าเปียกแล้วชีวิน โอ้ยยังได้อยู่นะ ยืนไหมชีวินยืนไหมครับ ไว้ ง่ายตัวเนี้ย ชีวินอ่ะให้ตัวนี้ตัวนี้อ่ะมามีให้ตัวนี้มั่งโอเคชีวินให้ตัวนี้ครับโอ้โอ้โอ้ใจเย็นใจเย็น ไป ใจเย็นสิครับ
สนุกไหม
สนุกไหมครับ มาทำงานครับออกมาทำงานกันแล้วครับ โอเค ชีวินให้ไหม
เร็วครับเร็วครับ
โอเคอ่ะ
ยาย่าไปมาให้ช่วยก็ได้ครับยาย่าไปเอามาให้บ้างก็ได้ค่ะย่า
เดี๋ยวมามีช่วยนะครับเดี๋ยวเขางับผิด
ช่วยกันช่วยกัน
น่ารักไหมน่ารักไหม น่ารักต้องระวังให้เขาถือไป โอเคชีวิน
ยาละให้หน่อยยาละให้หน่อยถ่ายรูปหน่อย
อ่ะยาละยาละ
ยาละทำท่าให้หน่อย มองหน้ามองกล้องมองกล้องด้วยยื่นไปแล้วมองกล้องเลย โอเค
ชีวินให้ใหญ่เลยป๊าป๊า
โอเค โอเค โอเค
โอเคอ่ะตรงนี้ได้ไหมตรงนี้ได้ไหมครับ
และนี่ก็เป็นกิจกรรมทั้งหมดที่ Oasis World ค่ะ มื้อเช้าที่แซนดูนก่อนกลับบ้านของเราวันนี้ค่ะเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่ามีอะไรบ้างที่เห็นนะคะจะเป็นสเต็กกับน้ำสเต็กค่ะแล้วก็มีเป็นสปาเกตตี้คาโบนาร่าแล้วก็พวกเมนูไข่ต่างๆนะคะอันนี้คนหยิบไปเยอะแล้วก็เหลือน้อยแหละเดี๋ยวเขาจะเอามาเติมใหม่ ค่ะนี่ก็เป็นบาร์เมนูไข่ต่างๆค่ะมีไข่ดาวแล้วก็ออมเล็ตนะคะแล้วก็พวกไส้กรอกแฮมค่ะ อ๋อและนี่ก็เป็นตู้ซาลาเปานะคะแล้วก็โอ้ราดหน้าอันนี้ค่ะเปิ้ลกินแล้วอร่อยอร่อย แล้วก็พวกข้าวผัดค่ะผัดซีอิ๊ว แล้วก็ผัดผักค่ะ แล้วก็เขียวหวาน อันนี้ผัดบวบ แล้วก็ซุปมิโซะอุ้ยไม่ใช่สิอันนี้ต้มจืดนะคะเขาจะมีสาหร่ายให้ใส่ด้วย แล้วก็ของทอดนะคะ แล้วก็มีข้าวต้มกุ้ยให้ด้วยค่ะแล้วก็เหล่าบรรดาเครื่องต่างๆเช่นปลาหวานทอดอะไรประมาณเนี้ยค่ะ ส่วนโซนนี้นะคะจะเป็นโซนสลัดค่ะ แล้วก็มีผลไม้ให้แก้วมังกรมะละกอแตงโมนะคะแล้วก็ฝรั่ง อันนี้จะเป็นบาร์น้ำต่างๆค่ะก็มีให้เลือกหลากหลายเหมือนกันนะคะ และนี่ค่ะโซนของหวานค่ะ แล้วซ้ายมือสุดนะคะก็เป็นซีเรียลของโปรดเด็กๆของใครหลายๆคนนะคะแล้วก็มีสังขยาขนมปังค่ะพร้อมกับน้ำเต้าหู้ก็มีค่ะ น้ำขิงก็มานะคะใครชอบหวานก็เติมน้ำตาลเพิ่มได้ค่ะแล้วนี่ค่ะมันต้มน้ำขิงและนี่ก็เป็นโซนปิ้งขนมปังค่ะ มาพร้อมกับบรรดาแยมต่างๆนะคะ ส่วนในหม้อนี้นะคะก็เป็นซุปข้าวโพดค่ะ
แล้วก็เหล่าบรรดาสปาเกตตี้มักกะโรนีต่างๆนะคะ แล้วนี่ค่ะที่เปิ้ลชอบ วอฟเฟิลฮ่องกงค่ะ อ๋อ แพนเค้กที่นี่นะคะเขามีให้เราทำเองด้วยนะคะ ค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นมื้ออาหารเช้าที่โรงแรมแซนดูนค่ะ ถ้าถามว่ารสชาติเป็นยังไง โดยรวมแล้วเปิ้ลก็ถือว่ารสชาติอาหารที่นี่นะคะใช้ได้ค่ะ แล้วก็ถือว่ามีให้เลือกหลากหลายเลย บรรยากาศดีติดทะเลนะคะ ถ้าใครมาจันทร์เนี่ยเปิ้ลก็แนะนำนะคะ ค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นทริปเที่ยวจันทร์ของชีวิน แฟมิลี่ค่ะ จริงๆจันทร์เนี่ยถือว่าเป็นจังหวัดที่น่าเที่ยวอีกหนึ่งจังหวัดนะคะ มีทั้งทะเลมีทั้งน้ำตก แล้วก็ภูเขา บรรยากาศดีอาหารอร่อย แถมขับรถก็ไม่ไกลมากด้วย ถ้าเทียบกับบรรยากาศที่ได้ พาลูกๆพาครอบครัวออกมาเที่ยวใกล้ชิดธรรมชาติ ชาร์จพลังให้เต็มที่ แล้วก็เก็บแรงไว้สู้กับงานต่อค่ะ สำหรับคลิปนี้ชีวิน แฟมิลี่ต้องขอลาไปก่อน แล้วสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาดูใหม่ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้น้องชีวินด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ